ใจเดียว
พี่เสือพี่เสือกินข้าวด้วยกันนะนี่นี่จะให้โชว์ โชว์ขนมจีน <laughs> กินเข้าไปเดกินเท่าไหร่ก็กินไม่หมดเนี่ย เพราะว่าป้า ได้รับการดูแลอย่างดีจากร้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ร้านเมตตามากๆเลย อืม ฟังเพลงนะ
ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว แม้จะนอนและฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
พี่เสือนอนหรือยังเนี่ย พี่เสือด้วยอ่ะ ต้องนอนเยอะๆนะ <laughs> นี่ตลก อันนี้เขาตลก อืม อุ๊ย มันเป็นเลขของป้าด้วยนะ อืม <laughs> น่ารักอ่ะ สำหรับคุณ พอป้าบอกว่าคลิปพวกนั้นมันทำให้ป้าฟุ้งซ่านนะนะ ที่เป็นตัวอักษรเยอะแยะ แล้วก็แม้แต่คาแมนเลยนะ ตอนนี้ไม่ขึ้นมาเลยลุง เพราะอะไรอะจ๊ะ ลุงจัดการเหรอ <laughs> ลุงจัดการเองเหรอ หรือยังไง หืม นี่แหละ ป้าจะ ป้าจะเอานี้ สิบทับหก อันนี้มันเหมือนเดิมอะนะ คิดถึงสิ ก็มาแบบพี่เสือรักเดียวใจเดียว ป้าก็ต้องคิดถึงอยู่แล้ว ก็นั่นแหละ ป้าถึงบอก ถ้าใครเจอเรื่องแบบเรา เรื่องระหว่างเรา เขาก็คงจะเข้าใจเองแหละ แต่เราก็ไม่ได้ร้องขอให้ใครเข้าใจนะ แค่เราเข้าใจกันเองก็เพียงพอละ ก็ไม่รู้จะผ่านแบบ เขาเรียกอะไร ก็ไม่รู้จะผ่าน ไม่ใช่ ก็ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน <laughs> แล้วก็ไม่ว่าจะเจออะไรกันก็ตามนะ ไม่ว่าจะหายเงียบกันไป ยังไงก็ตามอะ หัวใจมันก็เหมือนเดิมได้ยังไงอะ ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ก็ ก็นั่นแหละ ป้าถึงบอกว่า เราจะให้ป้าทำยังไง ในเมื่อหัวใจของป้ามันเหมือนเดิม และหัวใจของคนที่ป้ารักเขาก็เหมือนเดิม และเขาก็รักป้าด้วยไง ที่ว่าเหมือนเดิม คือเขารักป้าเหมือนเดิม ป้ามารู้ความจริงว่าเขารักป้า เหมือนที่ป้าเคย เคยคิดว่าเขารักป้า แล้วป้าก็เลยรักเขา แล้วป้าก็ไปเข้าใจว่าเขาไม่รักป้า แล้ววันหนึ่งป้าก็ได้รู้ว่าป้าเข้าใจผิด เขารักป้า เหมือนที่ป้ารู้สึกนั่นแหละ แล้ววันนี้เขาก็ยังรัก ยังรักป้าอยู่อะ นั่นแหละ ป้าก็ถึงบอกว่าเออขออภัยทุกๆคนนะ ยังไงป้าก็ ถึงป้าไม่รู้ว่าเขายังรักป้า ป้ายังเก็บเขาไว้ในหัวใจ แล้วพอป้ารู้ว่าเขารักป้า แล้วเขาก็ยังรักป้า ลุงก็ จินตนาการ มาอยู่ตรงที่ของป้าแล้วกันว่า ลุงจะรู้สึกยังไง แล้วลุงอยากจะทำอะไร ป้าเองบอกได้เลยว่า ป้าก็ขอเลือกความรักอ่ะ ป้าถึงขอพึ่งพาท่านอ่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านนะนะ ขอบคุณที่ ท่านทำให้ป้ารู้อ่ะ ความจริงเนาะ อืม พี่เสือนอนได้แล้วนะจ๊ะ เออ <laughs> นอนนะ ไหนลองเทสสิ นอนนะคะ เอ๊ะ ไม่เห็นเป็นเลย โอ้ เห็นไหม เทสแล้ว นอนนะ <laughs> โอเค แสดงว่าไม่เป็นทุกครั้งเห็นไหม จะเป็นก็ต่อเมื่อพี่เสือเขาจะทำให้ป้ารู้ไง ไว้คุยกันนะ ป้าจะล้างจานอีกนิดนึงแล้วก็จะขึ้นไปที่ห้องแล้ว อืม อืม โอเค ให้ฟังอีกนิดนึง
รักเดียวใจเดียว ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย
มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลย playlist เนี้ย
ไม่มีใครพรากใจ ดวงนี้ได้ ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเธอไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ ขอใจ ที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
เรามีบริการอยู่ในหลายประเทศ ทำให้คุณสามารถโอนเงินให้กับคนที่คุณ
หยุดบันทึกแล้วนะ